สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้วันที่ 6 กันยายน 2568 นะครับกับบรรยากาศฝนตกรินๆนะครับกับร้านสมจัน ซาวด์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปวันที่6เนาะ6 กันยายน 2568 ฝ่าวเด้อพี่น้องใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับฝ่าวมาจับจองซื้อขายสินค้าเครื่องเสียงดีๆเครื่องเสียงมือ2นะครับที่ร้านสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสนจิตสนใจตัวไหนเบอร์โทรที่หน้าจอนะครับเอ้าบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวคลิปยาวนะครับเริ่มจากอันนี้นะครับตู้ร้านเบนซ์ออริโอ12 นิ้วนะครับเป็นปาก horn load นะครับข้างในเป็น BM 12นะครับเป็นดอกข้องรอ BM 300นะครับ12 BM รุ่น 300นะครับมีอยู่2ใบนะครับแหลมคอม CC นะครับเป็นดอกคือว่าเป็นดอก P Audio เลย แล้ว network มี 2 ตัวข้างในนะครับ ตะแกรงปั๊ม horn load นะครับตู้ละ2ดอกอันนี้แหลมอันนี้แหลมนะครับแล้วก็มี ดอก 12 นิ้ว BM นะครับใบละ 7,500 บาทนะครับใบละ 7,500 บาทบ่รวมส่งนะครับสภาพปานมือหนึ่งนะครับสภาพสวยอย่างกับมือหนึ่งเลยนะครับ horn load ตัวนี้นะครับใบละ 7,500 บาท ถือว่าได้ของดีไปเลยนะครับข้างบน ใบละ 990 บาทนะครับตู้เปล่านะครับใบละ 990 บาท 12 นิ้ว แล้วก็แหลม 8x8 นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตู้เทอร์โบค่ายอาจารย์อีทนะครับ ค่ายอาจารย์อีทนะครับเอาผามาปิดไว้ นะครับ ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับตัวนี้ ใบละ 3,900 บาท พร้อมดอกนะครับเป็นดอกโค้งรอ RCF นะครับ 1,000 วัตต์นะครับดอกโค้งรอนะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับ ใบละ 3,900 บาทนะครับ แยกได้นะครับผมทีนี้ มา ทีนี้ ตู้21 นิ้ว 21 นิ้วใบละ 1,350 บาท เป็นเทอร์โบนะครับตู้เปล่าใบละ 1,350 บาทนะครับตะแกรงปั๊มตะแกรงเหล็กนะครับนี่ใบละ 1,350 บาท แล้วก็เสียงกลาง 2 ใบนะครับพร้อมชุดแขวน นะครับ คู่นี้ 2,100 บาทนะครับไม่รวมส่ง นะครับอันนี้ BV ช่างน็อตนะครับใบละ 1,600 บาท อันนี้ horn load เหมือนกันนะครับลักษณะตู้ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับของร้านเบนซ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ใบละ 3,900 บาทนะครับไม่รวมส่งของค่ายอาจารย์อีทนะครับสวยๆงามเลยตะแกรงปั๊มสีขาว อันนี้ของทางร้านนะครับพีโปรซาวใบละ 3,500 บาทนะครับไม่รวมส่งเป็นตู้เปล่านะครับ horn load เหมือนกันนะครับการวางดอกองศาก็ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูตู้ลำโพงเทอร์โบ12เอ้ย18 นิ้ว มาใหม่นะครับอ่ะฟังชัดๆนะครับ มือ2เข้ามาใหม่ นะครับ มีอยู่4ใบนะครับตะแกรงเหล็กตะแกรงปั๊ม M ซาวหรืออะไรนี่แหละนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับมีอยู่4ใบนะครับ มี2ใบนะครับที่มีหูจับนะครับสองใบที่มีหูจับ นะครับ สองใบที่มีหูจับ แล้วก็อีก2ใบไม่มีหูจับ สองใบที่ไม่มีหูจับนะครับ เป็นดอกโครงปั๊ม นะครับนี่ผมมีหูจับนะครับแต่ว่าไม่อันแท้ตะแกรงปั๊มตะแกรงเหล็ก นะครับ เริ่มจากหูจับก่อนนะครับมีดอกทุกใบนะครับพร้อมดอกนะครับ ไอมีหูนะครับตู้ที่มีหูจับนี่ นะครับใบละ 2,800 บาทนะครับใบละ 2,800 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับพร้อมดอกพร้อมดังเป็นตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ แม่นบ่ หน้าโค้งหน้าโค้งนะครับมีอยู่2ใบ 2,800 บาทคุ้มแน่นอนพร้อมดอกนะครับเป็นดอกโค้งปั๊มมันจะมีAccord หรือว่าของ P Audio นี่แหละนะครับเป็นรุ่น ยูโรเนาะอันนี้ 2,800 บาท แล้วก็ทีนี้อันนี้นะครับสเปคคล้ายๆกันแต่ไม่มีหูนะครับลด200 บาท 2,600 บาทนะครับใบละ 2,600 บาทรีบเลยนะครับใบละ 2,600 บาทนะครับพี่น้องรับเองเท่านั้นนะครับผมอันนี้ใบละ 2,600 บาทนะครับ อันนี้ ใบละ 2,800 บาทนะครับไม่รวมส่งรับเองนะครับพร้อมดอกพร้อมดังนะครับฟังชัดๆพร้อมดอกพร้อมเปิดนะครับดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับเป็นดอกของปั๊มนะครับอยู่ที่ท่านเอาไปลุ้นเองนะครับ 2,800 บาทแล้วก็ 2,600 บาทต่างกัน200นะครับทีนี้มาดู สภาพกิ๊กเหมือนกันมาใหม่นะครับเป็น Power Amp ค่าย First Amp Pro นะครับมีเข้ามา2รุ่นนะครับ2เครื่องตัวนี้ FA DCXT ถือว่า สภาพใหม่กิ๊กเลยพี่น้องครับบ่มีหอนรองรอยบ่มียั่งเลยนะครับตัวนี้ราคา 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทนะครับและอีกตัวหนึ่งตัวรุ่นใหญ่ก็เป็น FX 4D นะครับหรือ FX 4D ของ FA เหมือนกัน นะครับตัวนี้ 22,500 บาทนะครับโอ้สภาพงามครับตัวนี้ มีประกันตัวนี้ก็ประกันก็เหลือนะครับประกันเหลือทุกเครื่องนะครับแต่ไม่มั่นใจว่า เหลือกี่เดือนนะครับแต่ประกันเหลือแน่นอนใช้ไม่ถึงปีนะครับผมประมาณนี้ทีนี้เข้ามาดูข้างในนะครับ สินค้ามือสองนะครับเริ่มจากมิกเซอร์ อันนี้ ป่านมือหนึ่งครับพี่น้อง ประกันบูเช่นะครับ ประกันบูเช่นะครับตัวนี้ ไมดัส MR12 นะครับ3 MR12 นะครับ 13,900 บาทป่านมือหนึ่ง มีกองพร้อมนะครับ แท้แน่นอนแท้1,000,000%นะครับ 13,900 บาทนะครับ จัดไปเลยนะครับทีนี้ Soundcraft UI 12นะครับอันนี้ก็ง่ามขึ้นกันครับพี่น้อง ปุ่นนะป่านมีกองป่านมือหนึ่ง อันนี้ 8,500 บาทนะครับใช้งานปกติสภาพสวยมีหูจับ ยึดแหลกด้วยนะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับจัดไปเลยนะครับมิกเซอร์ มือ2อนาล็อก750 บาท อันนี้ 1,250 บาทเอฟเฟกต์แท้ นะครับแล้วก็มาใหม่อีก นะครับรุ่น MGP ตัวนี้8ช่องนะครับตัวนี้ 2,500 บาทโอ้ถือเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้มี EQ Bluetooth USB นะครับเสียบ USB ได้โอ้ เสียบได้เบิดเลยนะครับ Bluetooth ใช้งานปกติเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับแล้วก็ network เหลือ2ตัวตัวละ250 บาทนะครับเป็น1คูณ1นะครับ mid แล้วก็ high นะครับ1คูณ1นะครับ ใส่ได้ปกตินะครับ250 บาทนะครับไม่รวมส่งตัวละนะครับตัวละ250 บาท อ่ะทีนี้มาดู power amp อันนี้ Honex นะครับหน้าลาย มีแยกลายได้ด้วยนะครับมี70 วัตต์100 วัตต์นะครับ บลูทูธได้ USB ได้นะครับตัวนี้สภาพงาม2หม้อแปลง Honex นะครับตัวนี้ 5,900 บาทใส่ horn ได้ ยิงไกลนะครับตัวนี้ 1,900 ทัฟนะครับทัฟอะตอมสติกเกอร์ครบ ตัวนี้ KS Audio 18 ข้างละ 2 สบายนะครับ 7,950 บาท อ่ะแล้วก็ เอาตัวไหนอีกอ่ะ โปร 15.5 ก็ยังอยู่นะครับ 18 ข้างละ 3 หรือว่าจะเป็นเจ้าNTEC 3600 นะครับตัวนี้ไฟสีเขียว เอ้ยรุ่นใหม่ตัวนี้ไฟสีฟ้า 6,800 นะครับแล้วก็โปร 2,500 ราคาที่ 3,250 บาทนะครับ แล้วก็บล็อกอ่ะเล็กพริกขี้หนูนะครับบล็อกสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ18ข้างละ 3 ข้างละ 4 สบายนะครับ 18,900 บาทนะครับเพียง 1U นะครับเล็กพกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก 18,900 บาทนะครับแล้วก็ QSC 8,400 5,950 บาทนะครับ NTEC รุ่นเก่าไฟสีเขียว นะครับ 5,900 บาทนะครับใช้งานปกติ 18 นิ้วข้างละ 2 สบาย ตัวนี้ EU 1,200 นะครับ 5,950 บาท Power Amp ประกอบหน้าคาว AB Bit นะครับตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับ 9,800 บาท 18 ข้างละ 3 ข้างละ 4 แน่นๆเลย นะครับตัวนี้อ่ะประมาณนี้อ้าวเครื่องปรุงมา เครื่องปรุงEQ นะครับ 1,290 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ของ Pro Eurotech อันนี้ก็ BHS นะครับ 2,250 บาท อันนี้ก็ Pro Eurotech นะครับใช้งานปกตินะครับ หน้าเขียวของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน 2,250 บาท คอสทาดานะครับ 1,050 บาท นะครับ NTS 1,450 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาแถม Effect Alexis นะครับ909เอ้ย950 บาท อันนี้ DBX 2 ทาง 990 บาท อันนี้ Cross Modify 750 บาท อันนี้ 2 ตัว Compressor NTS แล้วก็ DBX ตัวละ 1,450 บาทนะครับ แล้วก็ คอสของ Bose นะครับ AD48 นะครับ 7,900 บาท ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ของ Alexis นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะประมาณนี้ท่านไหนจะซื้อ จะขายเครื่องเสียงนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากตู้ลำโพงไว้ด้วยนะครับ อันนี้ 2,600 บาทไม่มีหัวจับ ใบละนะครับ พร้อมดอก ฟังอีกทีนะ พร้อมดอกพร้อมดัง 2,600 บาทใบละนะครับ ใบละ แล้วก็ตัวนี้มีหูจับนะครับ 2,800 บาทนะครับ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ฝาบนนะครับ ไม้อัดแท้20 มิลขอบเหล็กเต็มใบนะครับ สีระเบิดตะแกรงปั๊ม นะครับข้างหลังก็เป็นเพจ นะครับ อันนี้ 2,800 บาท รวมดอกพร้อมเปิดพร้อมดัง ไปถึงบ้านเปิดได้เลยนะครับ เป็นดอกโค้งปั๊มนะครับ เอา สนใจติดต่อนะครับ ท่านไหนจะขายจะซื้อเครื่องเสียงนะครับ ติดต่อมาได้เบอร์โทรที่หน้าจอนี้แหละนะครับ สนใจติดต่อมาได้อ่ะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ